สักครั้งหนึ่งในชีวิตแหละเราจะอยากได้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่กับฟาร์มวัวเอ๊ะจะมองว่าเป็นมือใหม่หรือเปล่าหรือว่า ถ้าเป็นมือใหม่ทำไมวัวแบบเด็ดขนาดนี้สวยขนาดนี้โดยเฉพาะตัวที่อยู่ข้างหลังเรา ตัวนี้ โอ้พร้อมที่จะเข้า เป็นวัวแชมป์วัวแกรนด์แชมป์ได้เลยเดี๋ยวก่อนอื่น มารู้จักฟาร์มก่อนรู้จักเจ้าของวัวก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาตัวตัวเราชื่อชื่ออะไรลูก
ชื่อน้ำชาค่ะ
น้ำชาเนาะส่วนถ้าใครจะมาดูวัวตัวข้างหลังเรานี่ชื่อฟาร์มอะไร
ชื่อฟาร์มณรงค์ชัยฟาร์มค่ะ
ทที่อยู่ล่ะลูกถ้ามาที่อยู่ไหนดี
เอ้ย ที่อยู่อะไร หกสิบทับหนึ่งค่ะ
ใช่หกสิบทับหนึ่งตำบลอะไรลูกแถวนี้เขาอยู่ตำบลอะไร
ตำบลตำบลห้วยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงจังหวัด
นครราชสีมา
อ่าโคราชโคราชเข้ามาดูโคราชเบอร์โทรล่ะเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์สองเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ่าเบอร์โทรมีแล้ว เฟซบุ๊ก ลุง ของของฟาร์มก็มีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนหนึ่งเราใส่เอาไว้ใต้วิดีโอนะลูกเนาะ
ค่ะ
อืมเราก็จะได้ติดต่อเข้ามาดูกัน มาตัวนี้ชื่ออะไรไอตัวหล่อๆที่พร้อมที่จะชิงแชมป์เป็นวัวแชมป์ตัวนี้เนี่ย
ชื่อรถถังอายุเก้าเดือนค่ะ
อ๋อชื่อรถถังเหรอ
พ่อทองแท้แม่ขุนรามค่ะ
อ๋อเป็นสายพันธุกรรมแกรนด์แชมป์เลยนะพ่อเขาเนี่ยเป็นแกรนด์แชมป์ทองแท้
ค่ะ
ส่วนแม่เป็นลูกขุนรามเหรอ อ๋อ
ค่ะ
นี่เนาะ เดี๋ยวถ้างั้นขอดูเต็มๆความงามหน่อยเนาะ
ค่ะ
อ่าน้ำชาขอบคุณมากเดี๋ยวขอดูวัวสักหน่อยมามาขอดูเต็มๆสักหน่อยทีนี้เดี๋ยวตอนนี้อยู่กับลุงลุงอะไรเนาะนี่พี่
ติ๊กครับ
ฮะ
ติ๊กครับ
พี่ติ๊กเนาะ
ครับ
พี่ติ๊กเป็นเป็นเป็นคนเลี้ยงนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะ มาดูเต็มๆสักหน่อยขยับมาดูความงามเจ้ารถถังวัวเก้าเดือนเหรอ
เก้าเดือนครับ
เฮ้ยเก้าเดือนนี่เกรดประกวดเลยนะน้องน้ำชามาดูด้วยกันได้มามา
อ่า
วันนี้เกรดประกวดเลยชื่อรถถังรถถังนี่ใครเป็นตั้งชื่อให้พี่พี่ติ๊ก
อ่า เออเขาตั้งมาเห็น
พี่พี่ณรงค์ชัยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ วัวเก้าเดือนนี่ นี่พร้อมที่จะเป็นวัว ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยเลยนะนี่ โอ้ถ้าเรื่องพันธุกรรมแล้วนี่ คือพันธุกรรมเนี่ยเขาได้เปรียบตรงที่เขาเป็นวัวแกรนด์แชมป์มาก่อนนี่นี่นี่ส่วนตอนนี้ที่ที่เราเห็นก็คือ รถถังเป็นวัววัวขาววัวขาวอ่าหนังดำสีกระต่ายหม้อ พวกนี้เนี่ยน่าจะได้พันธุกรรมมาจากคุณคุณรามเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มาจากพันธุกรรมมาจากขุนราม
เออเนี่ยนะดูทรงหน้าทรงตาเนี่ยโอ้เนี่ยน่าจะมาจากขุนราม แต่ว่าพ่อเขาคือทองแท้
ใช่
ทองแท้ก็จะส่งตรง
ส่งส่งหูส่ง
เออ
ใช่ทองแท้
เออส่งหูส่งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีมี plan ว่าจะไปประกวดไหม
มีครับมีครับ
ไปที่ไหนพี่ติ๊ก
ไปที่ชัยภูมิเนี่ย
โอ้ชัยภูมิหนองบัวโคกนี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้อยากได้แชมป์ไหมนี่
อย่างโอ้ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตแหละครับที่อยากได้
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้อยากได้แล้วน้องน้ำชาต้องไปรับถ้วยไหมเนี่ย เออถ้าได้แชมป์รับถ้วยเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กันวันที่คลิปออกนี่คาดว่า มันน่าจะใกล้งานประกวดพอดีเนาะพี่ติ๊ก
ใช่ใช่
ไปตามดูกันเอ้าแต่เดี๋ยวครูขอเจาะดูรายละเอียด เจ้ารถถังก่อน รถถังนี่ตั้งใจจะเอามาเป็นอะไรน้องน้ำชาพี่ติ๊ก
เอาไว้จะเป็นพ่อพันธุ์อะไร
อ๋ออ๋อตั้งใจเป็นพ่อพันธุ์เลยเหรอ
ได้ ใช่
โอ้
เพราะว่าสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
หายากกันนะ
ใช่สีขาวมันไม่ไม่ค่อยคนเล่นมากไง
ใช่ใช่สีขาวดีๆหายาก
ใช่
อ๋อตั้งใจเป็นพ่อพันธุ์เลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้เอามาไว้ขายนะไม่ได้มาจับขาย
ไม่ไม่ตอนตอนตอนนี้ยังไม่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 ได้ไปขาย
โอ้ก็เลยจากประเดิมสนาม
ใช่อยากไปเดิมสนามก่อน
เอาเข้ามานานยังพี่ติ๊กเข้ามานานยัง
ก็นานแล้วครับ
ถึงปีไหม
ยังยังยัง
ไม่ถึงนะเพราะกว่าวัวเก้าเดือน
ใช่เพราะว่างัวเก้าเดือนเอง
ประมาณ
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะที่เพิ่งเข้ามาโอ้ใครเป็นคนไปเจอนี่คุณพ่อหรือเปล่าหรือพี่ติ๊กหรือน้องน้ำชา
คุณพ่อคุณพ่อ
อ๋อพ่อไปเจอมาเองและตั้งใจมาประกวดเลยนะ
ใช่เพราะมัน้
โอ
ดูหน้าเขาดูอะไรเขา
ผมผมว่าฟาร์มนี้ผมเราตอนเราเคยมาทำข่าวพี่พี่ติ๊กแกเน้นพันธุกรรมนะพี่ลงชัยแกเน้นพันธุกรรมนะ
ใช่เน้นพันธุกรรมใช่
เพราะฉะนั้น พันธุกรรมดีๆอย่างอย่างทองแท้กับขุนรามเนี่ยแกก็เลยกล้าที่จะเอามาไว้เนาะ
ใช่ครับ
เออมาอยู่กับเราเสียเดือน อืม จุดขายหรือ signature เนี่ยได้ให้ดูก่อนเลยเนี่ยจุดขายของเขาเนี่ย ตรงเป็นวัวหน้าหล่อกระบาลดีเลยเนาะ
ใช่กระบาลสวย
นี่นี่นี่กระบาลกระบาลคมมากพี่น้องเกษตรกรกระบาลเขาดีจริงๆเนี่ย หน้าหล่อนะ วัวเก้าเดือนใช่ไหม
ใช่ใช่อันจะ
โอ้เก้าเดือนก็ลงรุ่นหกถึงสิบสอง
ใช่ลงรุ่นหกถึงสิบสอง้
โอ นี่ จุดขายเขาเลยคือ คือตรงตรงหน้าเนี่ยพี่ติ๊กเอาจูงเข้ามาตัวนี้ก็ได้พี่ติ๊กให้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นในจังหวะแสงสวยๆนี่นี่เอามาดู
นั่นเดี๋ยว รถ
ตามดูตามเชียร์กันได้ ถามว่าอยากเชียร์ตัวไหนก็บอกเขาเลยว่าไอ้รถถัง รถถัง
นะ
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวให้ดูให้ดู อ่าเมื่อกี้นี่นี่ได้เห็นช่วงหน้าเขานี่นะครับนี่ โอ้ฝึกเองเลยเหรอพี่ติ๊กฝึกเองบ่เนี่ย
ใช่ค่อยๆฝึกไป
โอ้อ่านี่ดูดูช่วงขาช่วงล่างทีนี้ ฝากเป็นกำลังใจตามเชียร์กันเนาะนี่นี่นี่ นี่นี่ดูขาดูนะ เออเป็นวัวที่ ข้อข้อขาดีนะ
ใช่ข้อขาเพราะว่าข้อขาดี
ใช่ใช่ใช่
ข้อขาใหญ่
เออผิดผิดจาก สาย สายขาวบางตัวที่เราหน้าห่วงก็คือตรงขาเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเออโอเคเลยแหละ โอ้สวยสวยสวย
เพราะว่างัวขาวข้อขาเขาจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ใช่ใช่เขาจะ
เนี่ยนี่ข้อขาใหญ่
อ๋อแบบปกติที่เห็นมามันจะเป็นขาเรียวๆเล็กๆใช่ไหม
ใช่อันนี้ข้อขาเขาได้เหมือนอะไร
ฐานใหญ่ปึ๊กเลยเนาะ
ใช่ครับ
ฐานแน่นเลยพี่น้องเกษตรกรถ้าถ้าเป็นฐานวัวก็เป็นฐานวัวแน่นนะนี่นี่ดิโอ้ข้อขาหมดห่วงนะลึงล่ะ ลึงไข่เคยเป๊ะนะ
หนึ่ง เป๊ะครับเป๊ะเป๊ะ
โอ้นี่ลึงลึงสวยเป็นวัวเป็นวัวที่ลึงสวยมาก ไหนจะให้ดู ดูดูดูไข่สักหน่อยดิ โอ้ไข่ยังเล็กไข่เล็กๆอยู่เลยเนาะ
ใช่พวกนี้ไม่ทันใหญ่
โอ
มากเลย้
แต่มันมันยังไม่ใหญ่
ใช่
อ่ะดูหางดูหางสักหน่อยนี่ คือวัวนี่หางนี่สำคัญมากนะเอาไว้ปัดควายไล่แมลงนี่สำคัญมากว่าหางสวยนะ
ครับ
วัวตัวนี้ถ้าถ้าสองปีนี่ผมว่า หางลากดินเลยนะนี่พี่ติ๊ก
ใช่ใช่ผมว่าผมก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วว่า
เนาะ วัวสวยวัวสวยพี่ติ๊กแล้วมันมันผอมหรือมันอ้วนเอามาที่แรกๆอ่ะ
มันก็ผอมไง
อ๋อผอมอยู่ภาคแม่มาเหรอ
ใช่
อ๋อเขาเอามาลงให้พี่พี่ติ๊กก็เลี้ยงวัวตั้งแต่ตอนเล็กเลย
ใช่ครับ
อ๋อมันภาคแม่มา
ใช่
ทีนี้ เออมาอยู่กับเราก็ เขากินอะไรพี่ติ๊กเขาชอบกินอะไรเนี่ย
กินกล้วยกินอะไรนี่ก็ พวกหญ้า
กินหญ้ากินกล้วยอาหารข้นเนี่ยเนาะ
ใช่ครับก็เหมือนกันกินแบบธรรมชาติที่ทุกตัวกินนั่นแหละ
โอ้ เออธรรมชาติของวัวที่เขาที่เขาชอบเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
เออไม่ได้กินอะไรแปลกๆนะ
ไม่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 มีอะไรแปลกๆเลย
เออไม่มีอะไรแปลกๆนะ คือบางตัวมันชอบกินข้าวต้มมัดชอบกิน
ใช่ ใช่ใช่ผมดูหลายคลิปแล้วที่ว่าบางตัวกินข้าวต้มมัดกินอะไรไป
ใช่
บางตัวกินน้ำหวานไปอย่างนี้
กินบอก เออกินถั่วฝักยาวกินข้าวเหนียวอย่างเงี้ย
ใช่ งงเลยบางที
ตัวตัวนี้ไม่ชอบนะ ตัวนี้บัวไทยโคราช
ใช่ครับ
บัวไทยโคราชบอกกินข้าวเหนียวเด้พี่น้องนี่ โอ้ อ่าอ่าอ่ายืนยืน action อ่ะพี่ติ๊กลองลองโชว์ข่มขวัญคู่ต่อสู้อ่ะจัดจัดท่าสวยๆเลยพี่ติ๊กจัดท่าสวยๆเลยจัดท่าให้มันยืนแบบสวยๆได้เลยอ่าเดี๋ยวจะ
เอา เช็ดขามา
ให้ ข่มขวัญคู่ต่อสู้ก่อนว่าลงสนามว่างั้นเออ แต่ว่าถ้าลงก็อย่างที่บอกรุ่นลงคัดคัดที่สองหกยี่สองเดือนรุ่นสีขาวเนี่ยอู้ยืนดีนะ อืม พี่ติ๊กลองแตะขาหลังขวาขึ้นอีกสักหน่อยดูพี่ติ๊กขาหลังขวานะอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาหน้า ดูคนจะให้ฝึกไหมดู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 เออว่ะเอ้ยแล้วถังจัดจัดได้ดีจัดได้ดีนี่
เอาขึ้นมานะ
เออจัดท่าได้ดีอย่างนี้ได้ลุ้นเลยนะ อย่างนี้ได้ลุ้นสนามประกวดเลยนะเนี่ย อืมเดี๋ยวได้ให้ดู signature ก่อนจ่ายอีกสักนิดนึงนี่นี่โอ้ดั้งโคตรคมอ่ะ เนาะ
ใช่หน้าดังเขาขมหวาน
เออว่ะเป็นวัว
ตาเขาหวานดี
ใช่เป็นวัวขาวที่แบบ หน้าสวยอ่ะ
แล้วหูเขา ไหล
โอ้หูนะหูหูหูไหลเลยนะอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าภาษาเซียนเรียกว่าหูไหลเพราะว่า เพราะว่าสายสายมาริโอเนาะอย่างว่าแหละหูเขา
ใช่ สายมาริโอ
หูเขาดีมากเลยพี่ อืม แล้วถ้ามีคนอยากคงอยากขายเอออยากซื้อเนี่ยพี่พี่พี่ติ๊กว่าไงจะบอกพี่ณรงค์ชัยว่าไง
อ๋อก็ ต้องคุยกับแกเอาครับเพราะว่า
เลอ
แกก็อยากไปประกวดไปอยากดูสนามของแกอยู่
ใช่ไหม
ใช่
ไอเรื่องขายนี่ยังใช่ไหม
ยังครับยัง
เอ๊ะน้องน้องน้ำชาพอจะเดาได้ไหมถ้าเกิดมีคนมาให้สักแสนหนึ่งพ่อจะขายไหม น่าจะไม่เหรอโอ้ เออเออเออเพราะว่าพี่ณรงค์ชัยก็เป็นเหมือนหลายๆคนทั่วไปที่ชอบเลี้ยงวัวแต่ว่ามีธุรกิจอะเนาะ
ใช่ครับ
มีงานเป็นของตัวเอง เออเอาเกาต้องเกาได้เลยนี่โอ้ดีนะสวงสวาบดีหนังเป็นไงบ้างหนังนงหนังหนาดีไหม ลองบีบให้ดูหน่อย
นี่ครับ
เออหนังหนาว่ะตัวนี้
หนังหนา
เออเป็นลูกทองแท้ที่ ที่หนังๆมันอาจจะได้พันธุกรรมจากแม่
ใช่เพราะว่าอาจจะมาจากแม่
ใช่เป็นเป็นขุนรามใช่ไหม
ใช่แม่คุณราม
เออเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยฝากตามดูตามเชียร์กันอ่ามามาเดี๋ยวให้น้องน้ำชามามาฝากเชียร์กันสักหน่อยมาน้องน้ำชามาอ่ายืนอยู่ตอนนี้นะลูกอ่ะ นี่เป็นไหม
อ่าน้ำชา
อ่าฝาก
อยู่หลังอ่า
อ่าโอเคอ่ะพี่กิ๊กกล่าวไว้อ้าว
พูดเลย
ฝากสักหน่อยพี่ติ๊กอ่า
อ่าชา
น้องน้ำชาฝากฝากเชียร์ฝากเชียร์รถถังสักหน่อย
ฝาก ฝากเชียร์เจ้าถังหน่อยนะคะ
ฝากเชียร์น้องรถถังด้วยนะคะ
ที่ที่สนามชัยภูมิอ่ะนะ
ค่ะที่สนามชัยภูมิ
เออ น้ำชาอยากอยากให้เขาตัวใหญ่ขนาดไหนนี่ในใจเนี่ย
ก็
ใหญ่เท่าที่
เขาเขาเอาช้างน้อยเลยนะเออถ้าจะเข้ามาชมตัวจริงก็มาได้เนาะ
ใช่ครับ
ตรงตรงนี้ปักหมุดที่บ้านอะไรดี
เออบ้านมันบ้านหนองงัวบ้านเพชรมงคลนะครับ
บ้านเพชรมงคลเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวขอบคุณ ณรงค์ชัยฟาร์มขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณน้องน้องช้างน้องชาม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 าขอบคุณพี่น้องเกษตรกรด้วยกันเนาะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ